โอ้สวัสดีเพื่อนชาว Socialcam และ Facebook แล้วก็ Everything จริงกับเบลทั้ง Instagram วุ่นวาย ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดไร่ขิงนะ ก็มาทำบุญนะไหว้พระนะ ยังไม่ถึงวันงานวันงานวันที่สิบโดนหลอกมา
ก็มาก่อนมาก่อน
วันนี้เรามากับแฟนเรา เฮ้ย มีทองตรงหัวด้วย <laughs> แล้วก็นี่บีมบีมเฮ้ยต้องเห็นรองเท้าด้วยปะเขาจัดมาเต็มเขาจะมาเดินสวนสนาม แล้วก็มากับแฟนเขาน้องเอิญ
อันนี้ก็ไม่ค่อยสวยเลย
อะไรนะ กล้องกล้องนี้กล้องกล้องใส่จริงมั้งอะไรมั้ง
อืม
กล้องหน้าจริงแต่ไม่สด
อืม
นี่เราก็มาไหว้พระอยู่ตรงนี้นะเออ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเลี้ยงปลาแล้วก็เดิน ชมนู่นชมนี่เยอะแยะวุ่นวาย แล้วก็ <laughs> แว้นมอเตอร์ไซค์มานะวงเล็บแว้นมอเตอร์ไซค์มา
หน้าดำมากเลย
แว้นมอเตอร์ไซค์มาดูสารภาพนะแต่ละคนเฮ้ยน้าบิ่มมันโคตรลอกอ่ะ ไปพูดเล่นหน่อยเหรอหน่อยเถอะ
ฮะ
พัดลมกำลังเย็นเลยเนี่ย
ลาก่อนอย่าเข้ามาใหม่เออ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวจะค่อยกลับมาดูใหม่ว่าเราจะไปไหนกันอีกบ๊ายบายเดี๋ยวมาใหม่ ฮัลโหลสวัสดีเพื่อนอีกรอบหนึ่งตอนนี้ก็
ไม่เห็นปะล่ะ เออ
ไหว้พระเสร็จแล้วก็มาเดินที่นัดมาเดินไอเนี่ยที่เขาให้เดินช็อปของ สัมภาษณ์หน่อยฮะเป็นไงฮะวันนี้ร้อนไหม
ดำแล้วครับ นี่ไงเต็งเกมเอง
จะเออจะไม่แพนกล้องไปข้างหน้านะเพราะคู่หน้าเขากำลังตีกันเรื่องกระเป๋า แฟนเอากระเป๋าอีกคนดาวรองเท้า
ดูดูให้เขาดู
เฮ้ย เฮ้ย everybody กล้องหน่อยดิ
Everybody
ความรักยังยั่งยืน
Everybody
everybody ไง เฮ้ยกันเล็บแล้วไม่มีอะไรแล้วก็เนี่ย เนี่ยมันมีงานวันที่สิบไงก็มาเดินกันแต่เราไหว้พระแล้วแล้วเดี๋ยวก็จะมาดูกันอีกรอบหนึ่ง ไปแล้วนะ
ไม่ไป
ไปแล้วโอ้ยแดด
ไม่ไป อืมถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย มีติดบ้างดีมีส่วนลด สูงไหมเอาดีๆมุมสูงดิ
ดำดำแล้ว
สูง
เขาจะเอามุมสูงหนึ่งนาทียี่พอไม่มีอะไรเลยเนี่ย ไปแล้ว
เนี่ยตัวเอง
วันว่างๆจะอัดไหม
สวัสดีโซเชียลนะคะ วันนี้ก็มาอยู่ที่วัดไร่ขิงกันมาเที่ยวทำบุญ อยู่กับพี่อีฟ
ดำกว่าน้องอีก ไม่ใช่ดำอยู่แล้วมันขาวเพราะมันขายครีม โปรโมทให้มาหน่อย แล้วก็ตอนนี้อยู่ที่สะพานปลา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวทีละคนเดี๋ยวสะพานหัก
ดู ป้าป้าขา อีเหี้ยป้า ไอ้บิ่มก็ได้เอามามา
ชอบแมวเลี้ยงปลา
มาก่อน
เฮ
เป็นไงบ้าง
้ ร้อนมาก
แล้วไงอีกได้ข่าวเพิ่งไปขี้อะไรอะ
ขี้แตกขี้ทุกที่เลย ขี้มาทุกที่เลย มาที่ไหนขี้ที่นั่น
ใช่เปล่า ใช่เปล่า
ใช่ ไปกันได้ กูอายกูอาย ไปเอามันไม่ได้ตรงนี้
เอ้ยก็อ่านไปเรื่อยก่อนไง
ไม่แต่ว่าที่จริงอะมันไม่ใช่ตรงนี้เนี่ยเต็งเนี่ยก็เสร็จทองเต็มเลย
ก็ อืม
มา
อย่าหอมแก้มตรงนี้นะคนเยอะ
มันอย่า มึงอย่าปลดนี่ดิ
ก็เดี๋ยวมาให้ดูใหม่ตอนเลี้ยงปลาละกันตอนนี้ก็เดินอยู่ที่เนี่ยสะพาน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 เนี่ย
บัวนี้เวลาหกโมง
ฮัลโหลสวัสดีอีกรอบหนึ่งตอนนี้ก็กี่โมงนะ
หกโมงสิบ
หกโมงสี่เอตอนนี้ก็อยู่ในที่ที่ว่าอะไรนะไอ้ปลาคาร์ฟอ่ะปลาคาร์ฟให้อะไรนะให้นมปลาคาร์ฟ เนี่ยตรงเนี้ยให้นมปลาคาร์ฟอยู่ข้างในที่เขาปิดไปแล้ว นี้ก็จะมามันมีไดไออ่ะ เขียนว่ายินดีต้อนรับ ดูสิเหมือนประตูสวรรค์ปะ มีไดไอซ์ด้วยนะที่เห็นนี่คือควันนะจ๊ะ ไฮโซ เฮ้ยมันคือมัน คือลุกลี้ลุกลนไงจะถ่ายรูปไงประเด็นคือจะถ่ายรูปไงไม่อยากอัดวิดีโอแล้วไง เอากูเสือกเหรอใส่จะใช่ โอเคก็เดี๋ยวก็เดินช็อปอีกแป๊บหนึ่งก็กลับบ้านแหละ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไป เมามอยกันต่อโอเค
เป็นถ่ายรูปตัว
หอมแก้มก่อนหอมแก้มก่อน
เอาถ่ายรูปตัว
หอมพระหอมแก้ม เอ้ยไปละบ๊ายบาย